เอ๊ะ โอ้มีความสุขมีความสุข สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตอาการของน้องจันเจ้านะคะ อาการปกตินะคะ กินหญ้าปกติร่าเริงปกตินะคะ แต่ว่ายังมีนะคะ ถ่าย เกินถ่ายยังไงล่ะ ยังมีถ่ายอยู่นะคะ FC
ถ่ายปกติอยู่ ถ่ายกับปกติอยู่
การขับถ่ายก็ปกติ กินก็ปกตินะคะทุกคน เมื่อคืนก็ ไม่ได้หลับได้นอนละค่ะ เฝ้า แม่ดาวเฝ้าทั้งคืนนะคะ ไม่กล้านอน กลัวนอนหลับแล้วลืมจันเจ้าไง ก็เลยไม่กล้านอนนะคะ เมื่อคืน เฝ้ากันทั้งคืน อาการน้องก็ปกตินะคะร่าเริงปกติ เหมือนเดิมนะคะ อย่านะ อย่านะ นี่มากวดออกก้อนละกะเอาน้ำหดให้หนิด้วย เห็นไหม
กินหญ้าธรรมชาติ
พูนอยากลกกินหญ้าธรรมชาติอีกเอ้ยเยอะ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 
ตาแจ่มใส
ตาของน้องก็ปกตินะคะ ตาเหลือกๆเหมือนเดิมค่ะ
บางคนก็อาจจะบอกว่า ชะล่าใจ ไม่ใช่นะครับ เราก็ดูอาการ
ก็สังเกตอาการน้องอยู่นะคะ น้องก็ปกตินะคะร่าเริงดี
เห็นถ่ายวันนั้นมันถ่ายพยาธิเฉยๆครับถ่ายยืดตัว ถ้าเป็นเด็กของเป็นคนก็เป็นถ่ายยืดตัว นั่นมองไงกินบ่กินเด้อ
กินในกะละมัง เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะ กินในกะละมังอย่าเป็นก้าวกินในสายยางเถอะเว้ย พี่ดาวก็นู่นนะคะ อยู่ใต้ร่มไม้นะคะ ส่วนพี่เดือนของเราก็อยู่ตรงนี้นะคะนี่ โดมของพี่เดือนนะคะ อะเจย <laughs> เออเป่าน้ำใส่เจ้าของก็เป็นได้นักเลงของแท้เนาะ เออนักเลงของแท้ อืม เป่าน้ำใส่ตัวเอง
เพื่อน เอา เอา
เออ
เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนนี่ก็ดี ว่านั่งนะนั่งก็พี่ดาวเดี๋ยว
พอแล้ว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 
เฮ้ ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว สินอนแล้วสินอนแล้วพุ่น <laughs> พอไม่ต้องฉีดหนูจัดการเองพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เฮ้ ย ตานอนคือตั้งพี่ดาวเลย ยังเด็กก็เหมือนคนเหมือนเด็กเนาะทั่วไปนะ <coughs> ชอบอากาศเย็น ร่าเริงแจ่มใสดี
เออ
ไม่เป็นไร FC ไม่ต้องห่วง แต่ว่าพวกผมใจเย็นอีก นะครับเราดูอาการไปเรื่อยมันไม่เป็นไรแค่ ยึดตัวโอ้
เออ
เขาจะเป็นสาวเหรอเนาะ FC เป็นห่วงอีหล่า
FC เป็นห่วงจอจอคนสวย เอ๊ะ โอ้มีความสุขมีความสุข มีความสุขก็มีความสุข ตาเรียกมงมง
ก็นะงูเขา เฮ้ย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  ให้เรียนให้เรียนมันให้พัง เอาหด เนี่ย กำลังถ่ายแล้ว ดูแล้วไปดูหน่อยดูหน่อยว่าติดหายอีก
โอ้โห FC เห็นตัวที่ น้องจันเจ้าเอาออกมาไหมคะ มาออกเร็วๆเร็วๆเร็วๆ ต้องขอโทษ FC ด้วยนะคะถ้าท่านใดกำลังทานอาหารอยู่นะคะ จันเจ้าให้เล่นไม่ใช่ให้พังลูก เนี่ยค่ะตัวเจ้าปัญหานะคะนี่
เออพอ นี่ แกะอันนั้นเลย
<laughs> จะไปไล่รถพี่ปื้มเฉยเลย ไปไล่รถพี่ปื้มเฉยเลย
แค่เลขของแท้เนาะ การนักเลงเนาะ เลขของแท้
ตื่นเช้าขึ้นมาน้องจันเจ้าก็จะกินวิตามินซีนะคะวันละ3 เม็ดทุกเช้านะคะ หนูแข็งแรงดีแม่แม่ FC ไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะ ทำงานด้วยความ ทำงานอย่างมีความสุขนะคะไม่ต้องเป็นห่วงหนูเด้อ พ่อกับแม่หนูดูอยู่ หนูไม่ได้เป็นอะไรค่ะแค่หนูถ่ายพยาธิเฉยๆหนูจะยืดตัวเฉยๆไม่ต้องเป็นห่วงหนูเด้อ ขอให้แม่ FC ทำงานมีความสุขกับการทำงานนะคะ จันเจ้าบอกหนูชิวๆ แค่พยาธิตัวเล็กๆเองจันเจ้าบอก เอ๊ะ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  ดีดแล้วดีดแล้วดีดแล้ว อย่าโยนใส่แม่เด้อเละตุ้มเป๊ะ นะคะ ฟาดงวงฟาดงาแล้ว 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 ฟาดงวงฟาดงาแล้ว
ดึงหักเลย
โอ้ของแท้ของแท้ อย่าโยนนะ อย่าโยนนะอย่าโยนนะ อย่าโยนนะอย่าโยนนะ เออ จันเจ้าขอเสียงหน่อย เจ้าขอเสียงหน่อย อี ตาเหลือกๆ เออ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ
เจ้านี้
แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ
เอาขอเสียงหน่อยเร็ว เจ้าเสียง
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็
มา
สวัสดีจ้า
เจ้าเสียง
จ้ากันลูกจ้ากัน
เจ้าก่อนเร็ว จ้าดีๆเสียงขอเสียงหน่อยเร็ว
จ้า
จ้าก่อนเต้นจับจริงจับจริง
แล้วเจอกันใหม่นะคะ